สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวฉันจะอาบน้ำก่อน
เอากี้เขากี้ให้กิน
ผัวกี้ผัวกี้ใส่ปลาแดกให้แต่หน่อยไปธุระให้แพ้เพิ่นกลับมาจ้ะ
เดี๋ยวฉันจะถูสบู่
งัดใส่กรอกอืมกินกับเขาวหลายบ่
อาบน้ำ
อุ๊ย
ฮะ
หึ
เจ้ายัดใส่กรอกกินกับเขาวหลายบ่
เสร็จแล้ว
เนี่ยเนี่ยยัดจำนั่นบ่
อืมไปให้ลูกค้าลูกค้าสั่ง
อุ้ยพี่น้อง
เออเนี่ยมันเผ็ดอืมว่าที่เอาให้ลูกกิน
นี่นี่ทางบ่เผ็ดนี่เด้อนี่เออโอ้ยเจ็บมือ นี่ทางบ่เผ็ดน่ะ
นี่นาย
กี้เขากี้บ้านเฮามันหนาวแล้วพี่น้องก็ได้
อะไรเหรอ อะไรเหรอ
เฮ็ดข้าวจี่เป็น snack
อืม เธอนอนกับฉัน
อ่าโอ้
โอเค
อืม
ไม่ลูก
เธอนอนเลย
โอ้
เดี๋ยวฉันลืมปิดผ้าม่านด้านหน้า
ที่แรกว่าสิจี้กิน snack เล่น
ลูกกับเมียผัดมาติ
อืมหอม
ฉันก็จะนอน
หอมปลาแดกบอง อืมอืม
ฉันหิวนอนเหมือนกัน
ปลาแดกบองยัดใส่ ถ้าฝรั่งเขาเจ้าก็เอิ้นเบอร์เกอร์อะนะอืมเบอร์เกอร์จี
ฮ่าฮ่า
rice rice sticky rice เอ่อมันมันร้อนบ่
อิหยัง อืม
อืม คือเหรอมันร้อนเหรอนู่นน่ะเปิดเปิดมึง
ไม่ใช่มันผิด
เปิดมึง
มันผิด
อือหือ sticky rice อยู่ตามภาษาพี่น้องก็คือแบบ
อ่า
เที่ยวบ่จังไหนกลับมาจังไหนถามแต่ว่าว่า ไปดังบักโดนไหม ไปดังบัก ไปธุระให้ตั้งบักโดน กลับมา ถามแพ่ว่าว่า
สกมายบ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 ายกามาบอย
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง ใส่กวก
ขายบ่ได้เพราะไม่
โอ้ใส่กวกนี่ยังที่เหลือซ้ำเก่าวะที่เหลือเต็มตู้คือเก่าวะที่ข่อยย่างไว้
ขายบ่ได้จักไม้เลยพี่น้องอีหลี
เชื่อปะแค่ว่าขายไปไหนมาจะไหนล่ะ
บัดมาแต่ไหนที่รถมาจอดปุ๊บลูกค้ามา
อืม บ่ไปเจ้าเมียไปเมียเมียไปเอาใส่ไปเอาใส่กรอกมากกว่าจะไปส่งให้เขาบ่อยากให้ลูกตากแดดไหมพี่น้อง ไปว่าซั่นขายได้จังไหมว่าซั่นขายบ่ได้จังไหมเลยเขาว่าซั่นเงียบคักว่าน่ะไปเจ้าเมียไปเอาใส่กรอกมาให้ข่อยเด้อข่อยสิไปส่งนี่แต่หน่อยสิไปส่งใส่กรอกให้เพิ่น
เช้าแล้ว
อืมไส้กรอกบัดนี้
พี่
บัดนี้อิหยังเกาะข่อยข่อยเพิ่นก็เลยลงจากรถ เพิ่นลงจากรถแล้วพอข่อยถามว่า เจ้าเมียเจ้าเมียไปไปเอาไส้กรอกมาให้ข่อยว่าซั่น
มันคือ
ลูกค้ามาซื้อข่อยสี่ไม้
โอ้ไม่
ลูกค้ามาซื้อข่อย แล้วว่าแล้วนั่งเป็นชั่วโมงอะ
วันนี้ฉันต้องสายแน่ๆ
บ่มีฮอดคนมาถาม คิดเบิ่งพี่น้อง
ฮ่า
คือจั่งคนยามบ่เห็น
มีอะไรเหรอ
ผ่านไปผ่านมาผ่านไปผ่านมา
ยังบ่เห็นเจ้าว่ะ
อืม อิหยังเขาเฮ็ดหยัง
นั่นเห็นบ่
เขาหาหยัง
เขาเจ้ามาซื้อไส้กรอกเอ้ยมาซื้อกล้วยเขาเจ้าตาเจ้ามาเขาเจ้าบ่เหลียวบ่เห็นร้านข้อยมั้ง
Vs เด็ก
เออ
เดี๋ยวแต่หน่อยจะไปส่งของ ไปส่งในเมืองอะนะในเมืองเสเดี๋ยวกลับมา <laughs> เหลือเดี๋ยวถามว่า ให้ให้ให้เพิ่นมึงว่าเพิ่นสิขายได้บ่
เดี๋ยวหนูจะนอนนี่
ถ้าขายบ่ได้บัดนี้ก็บ่ต้องออกมาบ่ต้องออกมาหาข้อยจักเทื่อเลย
ต้องออกมา
ฮ่าพี่ก็ต้องใส่เหมือนกัน
อื้อแซ่บจังเลยแม่
เฮ็ดโพด
เผ็ดเอ้าเจ้าบองเผ็ดบ่
อืม
นี่พวกลูกสาว พวกลูกสาว อะไรคะแม่
เจ้าไหน เจ้าไหนวะ
วันนี้
เจ้าเจ้าคือขายบ่ได้วะเอ้าเจ้าเฮ็ดจั่งใดคะน่ะเจ้าเฮ็ดจั่งใดเจ้ามาออก
เดี๋ยวฉันจะไปเอาน้ำ
ลูกค้าบ่มึงบ่แล้วยามลูกค้ามาข้อยก็เหลียวมึงลูกค้าหั้นเนาะเจ้าเฮ็ดหยังมั่งข้อยก็เหลียวมึงจนตาลายหมดว่าซั่น
เขาก็เหลียวเบิ่งบ่แม่นว่าเขาหนี
นะ วัน
บ่เชื่อก็ต้องเชื่อ
นี้นะต้องไป นี่ล
มันดวงไผดวงมันน่ะ
ูกๆนี่ลูกๆ
อุ๊ยๆๆ
อะไรคะแม่ อะไรคะนะ เดี๋ยวน้าจะไปขี้ก่อนนะ
อือฮึ
โอเค โอเคไหม โอเคค่ะ
แม่นอยู่
ลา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 
มันดวงไผดวงมัน แล้วแต่มื้อ
เจ้าสำหรับ
ขี้อุขี้ไปก้อนใหญ่เลย
เฮ็ด
ข้อยแผนกเฮ็ดอย่างเดียว
เดี๋ยวนะจะไปชั้นอื่นแล้วนะ
อืม
เดี๋ยวนะต้องสายแล้ว
ค้าขายข้อยขาย เพราะว่า
ทำไมนะเห็นหน
ให้ข้อยไปเฮ็ดข้อยเฮ็ดบ่เป็นนะ
ู
ถามว่าคือบ่หัด
หนูดี ปันปัน
ก็นั่นล่ะ
อะไรคะแม่ อะไรคะ
เมียก็บ่หัดให้
อะไรคะแม่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะต้อง วันนี้นะต้องไป วันนี้นะ ต้องไป วันนี้นะต้องไป เอ่อทำงานนะ หนูอยู่คนเดียวกับพี่นะ โอเคค่ะแม่ โอเคค่ะแม่
อืม แซ่บแล้วพี่น้อง
บ๊ายบาย
เล่น
เดี๋ยวพี่
เล่นผู้เดียว เล่นเกม เล่นเว้านำการ์ตูนไง
เกมค่ะเกม
อ๋อ เกมอะไรน่ะ เขาเรียกเกมอะไร
วัวกาวัวกา
เดี๋ยวเดี๋ยวรถไปจอดคุณให้แค่ลากก่อน
เออ
องุ่นโหลดให้ ฉันต้องเอาเสื้อผ้าจากบ้านหลังอื่นเอามา
จะไปจอดฝั่งนู้นนะทีนี้ ให้พ่อเอาไปให้
ปวดขา
ผมเหยียบปิวใส่รถเขาบ่
เออปิวเวิ้นไป
เตี้ยเจ้าคือบ่อันนั้น
อาจะมา
ข้อยก็แล่นครัวอันว่า
เตี้ย
ทำไม
อันแล่นครัวแล้วอันนี้สิล่มที่นี่
อ่ะ
เอา
เอามา
เดี๋ยวพ่อสิกินน้ำจักบาทก่อน
โอ้
โอ้ละลายเหมือนเหรอ
เออเป็นละลายเบิดเลย
กินหยังมึงมีน้ำบ่
บ่เจ้าก็บ่เทใส่ทั้งสองขวดบ่
เอาข่อยนึกว่าเจ้าให้ข่อยกินบ่มีน้ำกินเด้อนะอืมน้ำมีแต่ขี้ฝุ่น
เชียงหยังธนู
อือแถวนี้เขาเจ้ามักเล่นบาวเล่นหยัง
เออเล่นบาวเล่นนี่เด็กน้อยเล่นบาวแหมพี่น้องแก่งธนูแก่งเอ้ยนั่งเฝ้าร้านให้ตาหน่อยอืม
ไป
หนึ่งหนึ่งสองสาม
ง่าย เดี๋ยวหลายอยู่พุ่นเต็มถุงอยู่ <laughs> น้ำตัวไปพี่น้องบ๊ายบาย เดี๋ยวจะปิดใหญ่มันว่ามันแดด เดี๋ยวนี้นี่ที่ฮ้อน เดี๋ยวตะหน่อยจะไปส่งของให้เพิ่นสวัสดีครับ